สัมพันธวงศ์เขตที่เล็กที่สุดในจำนวน ห้าสิบ เขตของกรุงเทพมหานคร มีประชากรกว่า สามหมื่นสองพัน คน ถือเป็นเขตอนุรักษ์เมืองเก่า แหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ และศิลปวัฒนธรรม ที่นี่คือไชน่าทาวน์เมืองไทย ซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่เยาวราช ถนนสายสำคัญของเขตสัมพันธวงศ์ ถือเป็นหนึ่งในเสน่ห์ของกรุงเทพมหานคร เป็นสถานที่ที่ไม่มีวันหลับไหล แหล่งชุมชนคนจีนโพ้นทะเลที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ซึ่งมีประวัติศาสตร์ยาวนาน เคียงคู่กับกรุงรัตนโกสินทร์ และยังเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานธุรกิจของชาวจีนหลายชั่วคนบนแผ่นดินไทย การจับจ่ายซื้อของถือเป็นสีสันของไชน่าทาวน์เมืองไทยที่ดึงดูดผู้คนจากทั่วทุกสารทิศให้มาเยี่ยมเยือน เพราะมีของกินของใช้ที่ตอบสนองทุกความต้องการ เป็นแหล่งรวมอาหารคุณภาพทั้งสดและแห้ง ร้านขายของชำร่วยนานาชนิด ตลาดเครื่องใช้ไฟฟ้า อะไหล่รถยนต์เก่า ร้านขายยาจีน และยังเป็นถนนสายทองคำที่มีร้านค้าทองมากที่สุดในประเทศไทยอีกด้วย การท่องเที่ยวบนถนนเยาวราชที่มีความยาวเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนั้น นอกจากเราจะได้เดินทางย้อนประวัติศาสตร์ไปกว่า สองร้อย ปี เห็นถึงร่องรอยสถาปัตยกรรมในอดีตที่สะท้อนถึงรากเหง้าของวิถีชีวิต วัฒนธรรม และความเชื่อของชาวจีนในเมืองไทย และยังถือเป็นสวรรค์ของนักกินที่จะมาอิ่มอร่อยกับอาหารสารพัดชนิด ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน ที่สำคัญจะได้มากราบสักการะพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร พระพุทธรูปทองคำศิลปะสุโขทัยอันล้ำค่าและใหญ่ที่สุดในโลกที่วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร ทั้งยังได้แวะเวียนมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากเหล่าทวยเทพในศาลเจ้าต่างๆเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองตามความเชื่อของชาวจีนอีกด้วย เมื่อแต่ละวันมีผู้คนต่างหลั่งไหลเข้ามายังแหล่งเศรษฐกิจการค้าสำคัญในถนนเยาวราชก็ย่อมทำให้เกิดความคับคั่งความไม่เป็นระเบียบไปบ้าง ซึ่งสำนักงานเขตและสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตสัมพันธวงศ์ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ โดยได้ทำการปรับปรุงภูมิทัศน์ในส่วนต่างๆเร่งลดปริมาณขยะที่เกิดขึ้น และปกป้องทรัพย์สินของผู้คนป้องกันปัญหาอาชญากรรม นอกจากนั้นทางสำนักงานเขตและสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตสัมพันธวงศ์จึงได้พยายามบริหารจัดการด้านกายภาพเสริมสร้างทุกตารางนิ้วในพื้นที่เพื่อให้ผู้คนมีคุณภาพชีวิตที่ดีอาทิ การสร้างเขื่อนริมแม่น้ำเพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วม ปรับปรุงบาทวิถีให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม ทางด้านวัฒนธรรมประเพณีประชาชนชาวสัมพันธวงศ์ได้มีส่วนร่วมอย่างมากในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจของประเทศในอีกทางหนึ่ง โดยได้ร่วมแรงร่วมใจจัดงานประจำปีทั้งเทศกาลตรุษจีนและเทศกาลกินเจที่นักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและคนต่างชาติรู้จักกันเป็นอย่างดี และขณะนี้วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารได้ดำเนินการก่อสร้างพระมหามณฑปด้วยสถาปัตยกรรมแบบไทยประยุกต์สมัยรัตนโกสินทร์เพื่อเป็นที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อทองคำ นอกจากนั้นทางเขตได้ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา บริเวณวงเวียนโอเดียนให้เป็นศูนย์กลางหรือจุดนัดพบสำหรับนักท่องเที่ยวของเขตสัมพันธวงศ์ที่พรั่งพร้อมไปด้วยความสะดวกสบาย จากการปรับปรุงและพัฒนาทุกตารางนิ้วในพื้นที่อย่างเป็นระบบและต่อเนื่องมาโดยตลอด ถึงวันนี้สัมพันธวงศ์จึงเป็นเขตที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเลือกที่จะมาสัมผัสมนต์ขลังแห่งความเป็นจีนในประเทศไทยตามที่ทุกคนต่างเรียกขานว่าเป็นไชน่าทาวน์ที่มีเสน่ห์เป็นเลิศทางวัฒนธรรมของคนไทยเชื้อสายจีน เพราะตระหนักถึงความเจริญเติบโตความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตที่ดีของทุกผู้คน สำนักงานเขตสมาชิกสภากรุงเทพมหานครประชาคมและทุกภาคส่วนของสัมพันธวงศ์จึงมีความมุ่งมั่นในการร่วมกันพัฒนาทุกตารางนิ้วในเขตสัมพันธวงศ์ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่รุ่งเรืองและยั่งยืนสืบไป